สวัสดีค่ะ พบกันใหม่อีกแล้วนะคะ กับครูนก Yoga Ananda Chiang Mai วันนี้เราจะมาฝึกการยืดกล้ามเนื้อสะโพกกับขาด้านหลังนะคะ ก็คือ hamstring กับ hips นะคะ หลายครั้งเลยในคลาสที่ครูนกเจอนักเรียนทั่วๆไปนะคะ หลายคนเนี่ยเวลาเนี่ยบางทีนั่งกับพื้นแทบจะไม่ได้นะคะ หรือว่าแล้วก็เข่าเนี่ยลอยขึ้นมานะคะ จริงๆแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าโครงสร้างของกล้ามเนื้อข้อต่อสะโพกนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถนั่งแล้วก็เปิดสะโพกได้เป็นปกติ หรือว่า มากเท่าที่ควรจะเป็นนะคะทำให้กล้ามเนื้อมันมันยึดนะคะ หรือบางทีเนี่ยกิจกรรมที่เราทำทุกๆวันนั่งเยอะเกินไปหรือว่า มีการใช้กล้ามเนื้อด้วยด้วยการไม่คูลไม่ warm up warm down หลังออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำท่าสั้นๆนะคะ ที่มาช่วยให้เราเนี่ยสามารถยืดสะโพกกล้ามเนื้อหลังล่าง แล้วก็กล้ามเนื้อข้อต่อข้างในสะโพกกับขาหลังได้ดีๆเลยนะคะ สักกี่ท่าดีคะ อืม อาจจะเป็นสัก ห้าหก ท่าก็ได้เนาะแบบที่เน้นๆ แล้วก็ทำให้เรายืดได้มากขึ้นนะคะ ท่าที่หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือท่าผีเสื้อนะคะ butterfly เนาะ แล้วท่า นี้นะคะ ได้ เท้าชิดกันเอาส้นเท้าพยายามขับเข้ามาขยับเข้ามาใกล้ นี้นะคะ เอา ช่วยกางฝ่าเท้าออกแบบนี้ค่ะ เท้าออกทำให้ ให้ ใช้นะคะ props เนาะ props ก็คือสิ่งที่นัก ฝึกนะคะ สามารถ props block แบบนี้นะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ หรือว่าเอาหนังสือมาวางก็ได้ หมอนก็ได้นะคะ ทำให้เราไม่เจ็บสะโพกมากเกินไป หรือเราจะใช้บล็อกเนี่ย นั่งที่ก้นก็ได้นะคะ แล้วก็ ให้ก้นสูงกว่าเท้าอะค่ะ เราก็จะสามารถที่จะเปิดสะโพกได้มากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเรามีการใช้พวก props ในการสนับสนุนการฝึกเราแล้วนะคะ เราสามารถที่จะแบะฝ่าเท้าออกแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้ลมหายใจในการช่วยฝึกค่ะ ในโยคะเนี่ยอย่าลืมเราต้องโฟกัสหรือว่าให้ความสำคัญกับลมหายใจนะคะ เอาลึกและยาว ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไปหายใจที่ท้องหรือหน้าอกนะคะ แค่เราพยายามให้หายใจเข้าให้ลึกต่อเนื่อง หายใจออกยาวต่อเนื่อง เราก็จะสามารถฝึกโยคะค่อยๆฝึกได้ดีขึ้นแล้วนะคะ ไอ้พวกที่ว่าจะต้องไปท้องยุบท้องพอง ค่อยตามมาทีหลังค่ะ ค่อยๆนะคะ แต่ตอนแรกถ้าเรายังไม่ทราบเราก็จะหายใจเข้าออกลึกยาวไปก่อนนะ แบะเท้าออกแบบนี้ หายใจเข้ายืดหน้าอกขึ้นยืดสันหลังนะคะ เวลาหายใจออกเราจะเอาข้อศอกออกด้านข้าง การเอาข้อศอกด้านข้างเราจะทำให้ไหล่เราได้ยืดออกด้านข้างไหล่สบายๆค่ะ มองไปด้านหน้านะคะ ค่อยๆมองแลลงไปแล้วก็ก้มลงมาช้าๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ครูนกจะหันด้านข้างให้ดูนะคะ ปกติแล้วหลายๆคนเนี่ย ไปแล้วหลังจะโค้งแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการมองไปด้านหน้าแทนนะคะ ด้วยการหมุนไหล่ไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ มองไปข้างหน้าหายใจเข้าก่อน หายใจออกค่อยๆกดหน้าอกลง แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ถ้าเราตึงมาก แค่นี้เราก็จะรู้สึกในการยืดข้อต่อสะโพกได้เยอะแล้ว สำหรับคนที่ไปได้มากขึ้นกว่านั้นนะคะ เวลาที่ลงไปเนี่ยหายใจเข้าก่อน หายใจออก เราจะสามารถลงไปได้มากกว่าเดิมนะคะ ทีนี้การโฟกัสจะเปลี่ยนมาที่ท้องละ เราจะเหมือนกับว่าเราอยากเอาท้องไปแตะที่เท้าแบบนี้ค่ะ ส่วนหน้าอกเนี่ย ไถไปด้านหน้าทางนี้นะคะ ไถไปด้านหน้า สี่สิบห้า องศา ค่อยๆลงนะคะ เวลาที่เราไปแบบนี้ เราจะรู้สึกนะคะ กล้ามเนื้อหลังล่าง ส่วนล่างเนี่ยค่อยๆยืดไปด้วยนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกสองข้างด้านหลังก็ค่อยๆยืดไปด้วยนะคะ ไม่ใช่สักแต่อยากทำลงไปให้มันถึงพื้นนะคะ เวลาที่เราทำเราจะต้องให้ความสนใจกับกล้ามเนื้อกับลมหายใจ เราจะฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเนาะ ไปอีกสองรอบด้วยกันค่ะ หายใจเข้ายืดหลังขึ้นมา หายใจออกค่อยๆกางข้อศอกออกด้านข้าง ปล่อยไหลสบายนะคะ แล้วค่อยๆลงมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด อ่า ถ้าใครเอาศอกกดขาข้างในเนี่ย แล้วเอาลงไปแบบนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะคะ กรณีที่ตึงมากเข่ามันจะลอยมันก็จะมีตัวให้กดใช่ไหมคะ แต่ใครที่ไม่ได้ตึงมากมันจะกดไม่ได้ละ เราก็จะกางศอกออกแบบนี้ แล้วเราก็จะลงไปแบบนี้นะคะ ลงไป สุดท้ายอีกครั้งค่ะ หายใจเข้ายืดหลังยืดอกนะคะ หายใจออกค่อยๆลงมานะคะ โอเค ทีนี้คนที่ตึงมากอาจจะมีบล็อกตรงนี้ช่วย support นะคะ ช่วยสนับสนุนการฝึก เอาหน้าผากลงไปผ่อนคลายอยู่ที่นี่ได้นะคะ หรือว่าต่ำหน่อยนะคะ ต่ำหน่อยแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่จำเป็นก็ลงไปเลย ยืดไปให้สุดเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตามความสามารถเฉพาะบุคคลนะคะ อย่าฝืนร่างกายเนาะ ถ้าฝืนแล้วเราอาจจะบาดเจ็บได้นะคะ อยู่ที่นี่สักห้าถึงสิบลมหายใจแล้วค่อยกลับขึ้นมานะคะ ทีนี้หุบเข่าช้าๆ แล้วก็คลายกล้ามเนื้อนะคะ เขย่าขาเนาะ เวลาที่ฝึกเองสามารถกดโพสต์วิดีโอแล้วก็ทำแล้วก็ค้างท่าไปได้นะคะ ห้านับห้าลมหายใจ สิบลมหายใจ หนึ่งนาที สามนาที ทำได้ตามชอบเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนั้นคือสะโพกข้างในเนาะ ต่อไปนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกข้างนอก กล้าม ขาที่เราพับเราจะทำเหมือนกัน นะคะการไขว้ขา นี้ ซ้อนกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็นั่งลงไปเนาะ เข่าสองข้าง ทีนี้ใครทำได้น้อยนะคะขาจะลอยแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ปล่อยมันลอยแบบนี้แหละหรือไม่ก็เอาบล็อกมานั่งที่ก้นนะคะหรือว่าหมอนนะคะ ถ้าใครไม่ไหวจริงๆเราสามารถยืดขาขวาเนี่ยไป เลย แบบนี้นะคะขาที่อยู่ข้างล่างสามารถยืดไปข้างหน้าแทนได้นะคะแต่ทีเนี้ยการยืดมันจะเปลี่ยนเป็นไปยืดขาแทนละไม่ได้ยืดสะโพกเนาะ ลองดูกันนะคะลองพยายามทำท่านี้ดูก่อนเนาะปกติ ของมันเขาเรียกว่า cow face pose หรือว่าโกมุขขาอาสนะนะคะครูนกจะเอามาแค่ครึ่งเดียวค่ะเพราะว่าเราจะใช้แค่ส่วนขาเนาะอีกส่วนหนึ่งจะใช้แขนกับไหล่นะคะเดี๋ยวเราจะใน อื่นนะคะในการยืดส่วนนั้นทีเนี้ยเวลาขาแล้วเนาะขาเนี่ยยิ่งอยู่ข้างในแบบนี้ก็จะยืดได้น้อยนะคะ ยืดสะโพกนอกมากๆเราเนี่ยจะจับข้อเท้าแบบนี้นะคะแล้วค่อยๆขยับข้อเท้าออกจากเข่าตัวเองไปด้านข้างค่ะ แบบนี้ค่ะค่อยๆขยับออกขยับออกขยับออก โอเค ขยับออกไปแล้วนะคะ เราจะขยับก้นซ้ายขวาซ้ายขวาให้นั่งให้เต็มสะโพกทั้งสองข้าง จากนั้นเรายกมือขึ้นนะคะยืดสันหลังสูงๆเลย หายใจเข้าก่อนค่ะหายใจออกเราค่อยๆเอามือไปด้านหน้าเสื่อนะคะแบบนี้ โอเคทีนี้เดี๋ยวครูนกหันข้างให้ดูนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ค่อยๆไต่มือไปข้างหน้ายืดสันหลังค่ะบางคนก็แบบโอ๊ยเจ็บก้นแล้วไม่ไหวแล้วค้างตรงนี้เลยมองไปข้างหน้าได้เลยนะคะ แต่บางคนไปต่อได้นะคะสามารถค่อยๆเอาหน้าอกกดทับลงไปที่เข่าด้านบนนะคะหรือเราจะใช้บล็อกนะคะมาช่วยในการรองหน้าผากให้เราสบายขึ้นนะคะหนึ่งบล็อกสองบล็อกเอาไปเลยค่ะ ตรงไหนก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ยืดแล้วเราก็จะอยู่ที่นั่นนะคะ ทีนี้ถ้าใครไปได้เยอะนะเราสามารถเอามือเนี่ยโกยพุงขึ้นมาเลยอึ๊บดึงขึ้นมาค่ะเอาท้องกดไปที่เข่าด้านหน้าเนาะเข่าด้านบนนี้นะคะ แล้วก็เอาหน้าแขนนะคะหรือข้อศอกเนี่ยกดลงไปที่พื้น ทิ้งศีรษะลงไปค่ะช้าๆคลายกล้ามเนื้อต้นคอ เหมือนกับว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดึงเราไปที่พื้นช้าๆนะคะ เราก็จะหายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆที่นี่ ค้างท่าไว้นะคะ สักห้าลมหายใจถึงสิบลมหายใจ จะรู้สึกสบายนะคะ กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ สะโพกด้านนอก หลังส่วนล่าง หลังส่วนบนนะคะ จะรู้สึกค่อยๆยืด ครูนกเพลินแล้วเนี่ย <laughs> สี่ นับแล้วค่ะ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นกลับกลับคืนมาเลย แล้วก็เปลี่ยนนะคะ ชอบมากเลยค่ะท่านี้มันสบายนะคะ ตอนทำอาจจะเจ็บนิดหน่อย เขาเรียก sweet pain นะคะ เจ็บนิดหน่อย แต่ว่าพอคลายแล้วเนี่ยสบาย ยกก้นมาก่อน แล้วก็นั่งลงมา อึ๊บ ขยับข้อเท้าออกจากกันนะคะ เข่าซ้อนกันตรงกับหน้าอก ครูนกจะเน้นตลอดเลยนะ ว่าทำให้ถูกนะคะ ถ้าทำถูกแล้วจะได้ประสิทธิภาพในการฝึก แล้วก็ฝึกอย่างปลอดภัยค่ะ ยกมือขึ้นอีกทีค่ะ หายใจเข้ายืดสันหลัง หายใจออกก้มไปข้างหน้านะคะ ไต่มือไปข้างหน้า ช้าๆ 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 แล้วค่อยๆกาง งอข้อศอกลงไปที่พื้นนะคะ ไปเท่าที่เราไหวค่ะ ค่อยๆลง ค่อยๆกดศอกลง กดศอกลง ข้างนี้ครูนกตึงนิดนึง กดยากมากเลยค่ะ แต่ค่อยๆไปกับลมหายใจออก ค่อยๆสบาย ค่อยๆลงไปสบายๆ ใช่ กดลงไปช้าๆ หลับตาสักครู่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะคะ แล้วก็กลับมาช้าๆ โอเค เราได้สะโพกใน เราได้สะโพกนอกแล้ว ทีนี้นะคะ เราอยากได้ขานะคะ แฮมสตริงขาหลังด้านข้าง ทำยังไงนะคะ นั่งหันหน้าเจอกันเลย เอาขาไหนก่อนก็ได้ ครูนกจะเอาขาขวายืดก่อนนะคะ ขาซ้ายพับนะคะ ข้อเท้าเฟล็กไว้นะคะ การเฟล็กข้อเท้าแบบนี้จะช่วยป้องกันเข่าไม่ให้บาดเจ็บ ถ้าปล่อยแบบนี้เนาะ เวลายืดเนี่ย สะบ้าหัวเข่ามันจะแบบ ถูกยืดไปด้วยแบบนี้นะคะ ทำให้สะบ้าหัวเข่าเนี่ยอาจจะทำให้เจ็บได้ แต่การเกร็งไว้แบบนี้เป็นการป้องกันนะคะ เอ็นต่างๆในเข่าเนี่ยไม่ให้ยืดมากเกินไปนะคะ ทีนี้ทำยังไงนะคะ ท่านี้เราจะนั่งในท่านี้ก่อน นั่งสบายเลยค่ะ ยกก้นขึ้นมานะคะหมุนก้นกบลงนั่งลงไปนะคะ เอามือขวาไว้ด้านข้างนะคะเดียวกับขาขวาที่ยืดออกไปยกมือซ้ายนะคะหายใจเข้าหายใจออกเราค่อยๆงอข้อศอกขวาลงมาแล้วยืดร่างกายด้านซ้ายนะคะจะได้ด้านข้างของร่างกายยืดไปด้วยขณะเดียวกันตรงนี้ยืดไปด้วยนะคะใครไปไม่ได้เลยนะคะบล็อกช่วยได้ค่ะจับแบบนี้แล้วก็ยืดไปแบบนี้นะคะยืดไป มองขึ้นไปข้างบนค่ะ ค้างท่าไว้นะคะจะตึงสะโพก กับแฮมสตริงขาด้านล่างตรงนี้นะคะขณะเดียวกันตึงเอวด้านซ้ายไปด้วย สามคุณนกรู้สึกสบายมากเลย สอง หนึ่งค่ะกลับมาตรงกลางนะคะแล้วเราก็เปลี่ยนข้างนะคะเปลี่ยนข้างยืดขาซ้ายไปบ้างเนาะครูนกชอบบล็อกมากนะคะบล็อกช่วยในการฝึกนะคะ แล้วระยะหนึ่งถ้าเรายืดได้มากเราค่อยเอามันออกนะคะเหมือนเพื่อนนะคะ บล็อกนี่อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยนะออกแล้วก็ไปฝึกท่าอื่นได้ต่อนะคะทีนี้ขาซ้ายยืดมือซ้ายวางบล็อกหรือว่าพื้นนะคะยกมือขวาหายใจเข้าหายใจออกเอนตัวมาทางขาซ้ายนะคะตอนนี้สิ่งที่รู้สึกก็คือว่าจะรู้สึกว่าเราได้ยืดขาหนีบด้านในข้างซ้ายแล้วก็ขาด้านล่างด้านซ้ายแล้วก็น่องด้วยค่ะ ถ้าเราไหวนะเราจับเท้าถึงเราดึงเท้าเข้ามาแบบนี้เราก็จะยืดได้อีกนะคะ มองขึ้นไปบนเพดานสี่ สาม สอง หนึ่งโอเคกลับมานะคะ ท่าต่อไปเนี่ยท่าต่อไปเนี่ยจะเป็นการกางขาด้านข้างทั้งสองข้างเลยค่ะ ซึ่งบางทีเนี่ยเป็นท่าที่ยากสำหรับคนหลายคนเลยนะ บางคนกางไม่ได้นะคะได้เท่านี้ก็ไม่เป็นไรก็เอานะคะบางคนนั่งไม่ได้เพราะว่ากล้ามเนื้อหลังตึงก็จะถูก กล้ามเนื้อดึงหลังไปแบบนี้ค่ะเราก็ใช้บล็อกมานั่งนะคะหรือว่าหมอนนะคะ ทีเนี้ย บล็อกก็จะช่วยได้อีกเหมือนกันนะคะเราจะขยับก้นข้างหลังนิดนึงอย่างนี้กางขาออกนะคะข้อเท้าเฟกไว้แบบนี้เลยทีเนี้ยสิ่งที่จะยืดให้เราคือกล้ามเนื้อด้านในตรงนี้ค่ะ ขาด้านในแฮมสตริงด้านในนะคะบล็อกตั้งแบบนี้เลยยืดหลังค่ะสำคัญที่สุดคือสันหลังของเรานะคะต้องป้องกันมันไว้ด้วยการยืดมันขึ้นไปนะคะมองไปข้างหน้าหายใจเข้าให้ลึกก่อนนะคะหายใจออกครูนกใช้บล็อกในการยืดร่างกายไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะค่อยๆไปนะไตออกไตออกไตออกนะคะขายังเฟลกแบบนี้อยู่นะคะเฟลกคืองอข้อเท้าไว้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะทีนี้ถ้าเราตึงแล้วเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปต่อแล้วนะคะ อ่าแต่ว่าถ้าใครไปต่อได้ก็เอามือไว้ที่พื้นได้นะคะของครูนกจะไปได้เพราะว่าฝึกมานานแล้วเนาะงอข้อศอกลงมาช้าๆแบบนี้นะคะ อ่าแค่นี้พอนะคะถ้าใครไปได้เยอะก็เอาตัวลงไปที่พื้นได้นะคะอยู่ตรงนี้สักห้า สี่ สามหายใจลึกๆค่ะสอง หนึ่งโอเคเก่งมากนะคะเราสามารถทำได้นานกว่านี้นะคะถ้าเราไหวเนาะ ผ่านไปแล้วสามท่านะคะท่า butterfly ท่าผีเสื้อเนาะแล้วก็ท่าไขว้ขาแล้วก็ท่าหุบขาอ๋อสี่ท่าสิท่ายืดด้านข้างนะคะต่อไปเราจะเป็นท่าที่เราเรียกว่าท่ากิ้งก่า lizard pose นะคะอันนี้จะเป็นขาหนีบข้างในแล้วก็ เขาเรียกว่า hip flexor ก็คือเอ็นข้อต่อสะโพกส่วนหน้านะคะไปแบบนี้เลย ครูนกนะคะจะโชว์ด้านข้างด้านซ้ายก่อนเนาะ ที่เนี่ย เขาเรียกว่าที่รองเข่านะครูนกจะเคยผ่าตัดเข่าซ้ายมาก่อนบางทีเนี่ยเจ็บเข่าก็จะต้องเอารองเข่านะคะแต่ว่าจะโชว์ทั้งสองข้างให้ดูนะคะถ้าใครไม่มีก็พับเสื่อเป็นพับๆแล้วก็ รองเข่าแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าใครมีก็ใช้ที่รองเข่าวางนะคะส่วนเท้าซ้ายจะไปหน้าเสื่อด้านข้างในมุมเสื่อเลยนะคะ ส่วนบล็อกเนี่ยจะอยู่ใต้ไหล่นะคะ ส้นเท้าซ้ายกับเข่าขวานี่จะห่างกันประมาณสัก ถ้าว่ากันเป็นเซนติเมตรก็ยากอยู่เนาะเอาสักฟุตเอาสักสามฟุตละกันเนาะ แล้วก็สามารถปรับเข้าออกตามความสามารถของร่างกายของเรานะคะ สำหรับครูนกครูนกใช้ประมาณสามฟุตค่ะ แล้วก็เท้าซ้ายชี้ออกสี่สิบห้าองศา ส่วนระยะห่างระหว่างเท้าซ้ายกับเข่าขวาเนี่ยก็คือประมาณสักช่วงเกือบช่วงเสื่อโยคะเลยค่ะก็คือประมาณนี้นะคะ ก็สามารถปรับตามที่เราถนัดได้อยู่เหมือนกันนะคะจากนั้นเราจะดันก้นไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ขณะที่เราดันก้นไปข้างหน้าก้นกบเราก็คว่ำลงอยู่นะคะเท้าแบะออกนะจากนั้นนะคะพยายามเช็คระยะว่าบล็อกหรือว่ามือเนี่ยอยู่ใกล้ส้นเท้าซ้ายด้านหน้านะคะกดก้นลงมองไปข้างหน้าอย่างนี้ค่ะ มาละพอเรากดก้นลงนะคะเท้าด้านหลังแฟลตไปกับพื้นหมุนไหลลงนะคะยืดอก แค่นี้ก็ตึงแล้วค่ะตึงตรงนี้ขาหนีบกับหน้าขาตรงนี้นะคะ จากนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเรายืดได้มากกว่านี้เราสามารถใช้หน้าแขนนะคะลงไปวางบนบล็อกได้นะคะแบบนี้ มองไปที่พื้นข้างล่างได้เขม่วท้องไว้นะคะ โฟกัสนะคะให้ความสนใจที่กล้ามเนื้อขาในด้านซ้ายแล้วก็ สะโพกหน้าด้านขวานะคะในท่านี้ เขาเรียกท่ากิ้งก่าเนาะ lizard นะคะแต่ว่าแปลงนิดนึงเพราะปกติกิ้งก่าเนี่ยจะชี้เข่าไปข้างหน้าเนาะครูนกชอบแบะขาออกเพราะว่า มันยืดขาในได้ดีมากกว่านะคะ แต่แล้วแต่เราเลยนะคะ สี่ สาม สอ ง หนึ่งค่ะ จากนั้นคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วเราก็จะมาทำอีกข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งก็เอาเข่าซ้ายวางที่รองเข่า เท้าขวาไปด้านหน้านะคะ มุมเสื่อด้านขวานะคะ จากนั้นแบะเท้าออก ทำเหมือนกันเลยค่ะ แบะเท้าขวาออกด้านข้าง สี่สิบห้า องศา กดก้นลงไปข้างหน้า ยืดหน้าอกขึ้นมาก่อน ไปทีละขั้นนะคะ อย่าอยู่ๆก็เอาหน้าแขนลงพื้นเลย บางทีบาดเจ็บได้นะคะ ทีนี้เอาหน้าแขนลงไปที่บล็อกนะคะ แบบนี้ ประนมมือด้านหน้ามองไประหว่างบล็อกนะคะ คอสบายนะ หลับตาได้ เวลาที่เราฝึกโยคะ เราจะเหมือนกับว่า เราจะเชื่อมโยงลมหายใจของเรานะคะ กับท่า กับความรู้สึกในจุดที่เราได้ยืดเนาะ มันเหมือนกับว่า ทำให้ลมหายใจกับการฝึกเนี่ยค่ะ เป็นหนึ่งเดียวกัน หรือว่าที่โยคะเราเรียกว่ายูเนียนนะคะ ก็คือการรวมนะคะ มันคือความหมายของโยคะนั่นแหละค่ะ หนึ่งนะคะ โอเค ค่อยๆคลายนะคะ จากนั้นนะคะ กลับมานะคะ ทีนี้เราก็จะไปท่านอนนะคะ ท่านอนกันเนาะ จริงๆแล้วคุณนกตั้งใจจะสอนค่าพีเจียนด้วย แต่ว่าท่านี้ก็เป็นพีเจียนเหมือนกันนะคะ พีเจียนท่านอนเนาะ ตอนแรก ตอนแรกเราจะมานอนแบบนี้ก่อน แล้วก็ขาซ้ายก่อนนะคะ เหมือนไขว่ห้างเลยค่ะ เท้าซ้ายไขว้มาที่เข่าหน้าด้านขวา ข้อเท้าซ้ายหักไว้ ข้อเท้าขวาหักไว้ ค่อยๆยกขาขึ้นมานะคะ ทีนี้เราจะใช้มือซ้ายสอดเข้าไปในรูแบบนี้ จับกับมือขวาด้านหน้าเข่าขวานะคะ แล้วก็ค่อยๆเฟล็กข้อเท้าทั้งสองข้าง ก็คืองอข้อเท้าแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออก เราใช้เข่าขวานะคะ ค่อยๆดันเข่ามาที่หน้าอกเนาะ เข่าขวาช่วยดึงมาอย่างนี้ ไม่ใช่ใช้มือดึงอย่างเดียวนะคะ เราใช้เข่าขวาในการค่อยๆดึงเข้ามาด้วย หลับตานะคะ ท่านี้จะรู้สึกที่สะโพกซ้ายเยอะเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ อ่า อีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณนกขออนุญาตลุกขึ้นมานะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้าเราไม่สามารถที่จะจับเท้าถึงนะคะ เราใช้เชือกได้เนาะ ใช้เชือกในการช่วยดึงอย่างนี้นะคะ อ่า แบบนี้เลย หรือผ้าขนหนูก็ได้นะคะ ดึงมาเนาะ สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ เราก็จะสลับขาเนาะ เอาเท้าลงพื้นก่อนนะคะ เท้าขวาไว้ตรงเข่าซ้าย ยกขาขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอามือจับจากเข่าข้างหน้า นะ เฟล็กข้อเท้านะคะ หายใจเข้า หายใจออกดึงเท้าเข้ามาค่ะ อึ๊บ สบาย ตึงๆก้นขวานะคะ ไหล่สบายด้วย เราไม่อยากให้ไหล่ห่อนะคะในท่านี้ สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ คลายแล้วค่ะ โอเค ทีนี้เรามาทำท่าสุดท้ายกันนะคะ ท่าสุดท้ายเราจะยืดขาทั้งขาเลยเขาเรียกแฮมสตริงแล้วก็น่องนะคะ ยกขาซ้ายขึ้นมานะ ถ้ามือเราไม่ถึงนะคะ เราใช้เชือกนะคะ ใช้เชือกในการดึงเท้าขึ้นไปข้างบนเนาะ เอาเชือกหรือว่าผ้านะคะ พันเท้าตรงกลางเท้า เอาหลังส่วนล่าง อีกข้างหนึ่งงอไว้นะคะ จะได้ไม่ปวดหลัง เฟล็กข้อเท้าหรือว่างอข้อเท้าด้านซ้ายนะคะ มือสองข้างจับเชือกหรือผ้าแยกจากกัน อย่าไปดึงอย่างนี้นะคะ มันไม่ทรงตัวไม่ได้นะคะ ทรงตัวไม่ดีเนาะ แบบนี้เลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเท้าเข้าหาหน้าอกตัวเองนะ ดึงไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ เราอาจจะงอเข่านิดนึงก็ได้ ถ้าเราตึงเยอะนะคะ ถ้าเราดึงไปได้มากขึ้นเราก็ยืดมาค่ะ เกร็งสะบ้าหัวเข่ากับหน้าขาไว้นะคะ แล้วก็ยืดขาเข้ามาหาตัวเอง หลับตาไว้สักครู่นะคะ เราจะรู้สึกตั้งแต่น่อง แฮมสตริงขาด้านหลังไปถึงก้นเลยค่ะ บางทีเนี่ยตึงมากถึงหลังล่างก็จะรู้สึกที่หลังล่างด้วยนะคะ สาม สอง หนึ่ง นะคะ ค่อยๆเอาขาลงเปลี่ยนข้างนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ โอเค หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยืดขานะคะ ค่อยๆยืดเข้ามา เฟล็กข้อเท้า หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ห้า สี่ อ่ะ รู้สึกขาด้านหลังค่ะ สอง เกร็งสะบ้าหัวเข่าและหน้าขาไว้ หนึ่ง โอเค ค่อยๆคลายนะคะ นอนพักไว้สักครู่นะคะ งอเข่าได้นะคะ สบายหลัง โอเค ค่อยๆพลิกตัว ไป ห้าหก ท่านะคะ ท่าพวกนี้เราสามารถที่จะค้างนานได้เนาะ บางที หนึ่ง นาที สอง นาทีนะคะ แล้วก็ไปกับลมหายใจก็จะทำให้เราค่อยๆได้ยืดได้มากขึ้นนะคะ อลองเปิดวิดีโอนี้บ่อยๆ แล้วก็ฝึกท่าพวกนี้อย่างน้อยนะคะ ได้ท่าพวกนี้ระยะหนึ่งเนี่ยกล้ามเนื้อเราก็จะสบายขึ้นคลายมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้หรือว่าอยากให้คนอื่นสุขภาพดีตามเราไปด้วยนะคะ รบกวน subscribe นะคะ กดสมัคร แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เราอัปเดตทุกอังคารและพฤหัสวิดีโอสั้นๆนะคะ บางทีก็มีวิดีโอยาวๆค่ะ ติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ